สวัสดีค่ะ พบกับครูเค้ก DIY Crafts นะคะ คลิปนี้ครูเค้กจะมาสอนทำช่อดอกไม้บูเก้นะคะทำจากธนบัตรนะคะ มีธนบัตร 500 บาทค่ะ มาดูวิธีทำกันค่ะ
วัสดุอุปกรณ์มีดอกกุหลาบจากแบงค์20นะคะ1ดอกจะใช้อยู่2ใบนะคะ แล้วก็สกอตเทปใส ก้านลวดสำเร็จนะคะ แล้วก็แหนบสำหรับทำกลีบดอกค่ะ แกนกระดาษทิชชู่แบบยาวนะคะ อันนี้แข็งแรงหนาด้วยค่ะ มีดอกพลาสติกแล้วก็กรรไกรกระดาษสายญี่ปุ่นใช้อยู่2สีนะคะ แล้วก็มีโบสำหรับตกแต่งค่ะ การพับนะคะ ก็เราจะพับครึ่งก่อน แล้วก็ทำเป็นรูปสามเหลี่ยมจั่วแบบนี้นะคะ ชั้นด้านใน พับจั่วสามเหลี่ยมติดกัน แล้วก็ พับสองข้างเข้าหากันโดยที่ปลายแหลมทับกันเล็กน้อยนะคะ ติดสกอตเทปใส ให้แน่นค่ะ ต่อไป จะเป็น ชั้นที่สอง ชั้นที่สองนี้ก็พับครึ่งพอให้เห็นรอยครึ่ง แล้วก็เราจะพับห่างจากรอยครึ่งมาด้านละเล็กน้อยนะคะ แล้วก็พับ ปลายสามเหลี่ยมเข้าหากันเหมือนเดิม แต่ตอนนี้เราจะไม่นำมาชนกัน ไม่นำมาทับกัน จะห่างกันเล็กน้อยนะคะ แตกต่างจากชั้นแรกเมื่อกี้ เดี๋ยวมาดูการเปรียบเทียบนะคะ แบบนี้ค่ะ ทั้งด้านข้างและด้านล่าง หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะ นำเขามาประกบทะแยงใส่ด้วยกันนะคะ แล้วใช้สกอตเทปใส ยึดให้เป็นทรงกุหลาบตูมค่ะ อันนี้ชั้นด้านในนะคะ หลังจากนั้น เราก็จะใช้แหนบนี่แหละค่ะ ม้วน จากมุมนะคะ ลงมา ตอนนี้เราได้ชั้นข้างในเป็นดอกตูมเกาะดอกตูมของกุหลาบแล้วค่ะ ชั้นที่2ก็ทำเหมือนกัน แต่เราจะม้วนออกทั้ง4ด้านเลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะ นำสกอตเทปใสม้วนเข้าหากัน แบบนี้นะคะ จะใช้ความเหนียวของทั้งสองด้านแทนกาวสองหน้าแบบบาง ประกบลงไปแล้วใช้แหนบ กดๆนะคะ ให้ยึดติดกันให้แน่น จากนั้นกั้นลวดพันสำเร็จ นะคะ เราก็จะ นำมาม้วนที่จะ รองเป็นฐานค่ะ อันนี้ไม่เน้นความสวยงามนะคะ เพราะว่าเขาจะอยู่ด้านล่าง แล้วก็ไม่ได้โชว์อยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาประกอบเข้าช่อกันนะคะ กระดาษที่เราเตรียมไว้ นำมาพับทบไปทบมา ด้นไปด้นมานะคะ พับทบ ให้เหมือนพัดนั่นเองนะคะ ตรงโคน อาจตัดตรงปลายก่อน ตรงปลายตัดโค้ง ส่วนด้านล่างตรงโคนจับจีบ ใช้สกอตเทปใส ยึดติดเอาไว้นะคะ เป็นรูปร่างเหมือนพัด ทำอยู่4ละ5นะคะ ก็จะได้10อันพอดี จากนั้นกระบอกแกนกระดาษทิชชู่ เราจะปิด ด้านบนนะคะ ปิดด้านบนก่อน แล้วก็ เราจะนำ ดอกกุหลาบนะคะ ถ้าลวดกั้นลวดยาวไปเราก็ตัดให้สั้นพอดีพอดี นำมาเรียงเป็นทรงกลม ชั้นตรงกลางก็สูงเล็กน้อย ชั้นต่อมา ก็จะลด ความยาวความสูง ให้นูนโค้งเป็นวงกลมนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ดอกไม้ค่ะ ใช้สกอตเทป ยึดตรงโคนเหมือนธนบัตรนะคะ ดอกไม้ครูเค้กเลือก ดอกเล็กนะคะ เพื่อไม่ให้เด่น กว่าดอกกุหลาบธนบัตรของเรา อันนี้ใช้ธนบัตรอยู่500บาท แต่จะมีดอกกุหลาบอยู่1ดอกที่ใช้ธนบัตรอยู่3ใบนะคะ เพื่อให้งบประมาณครบ500บาทพอดี ตอนนี้เราใส่ ดอกกุหลาบแล้วก็ดอกพลาสติกเรียบร้อยแล้วเราก็จะติดกระดาษสา ที่เราเตรียมไว้ ใส่โดยรอบเลยนะคะ ก็จะได้ชั้นที่1สีเขียวค่ะ ต่อไปชั้นที่2นะคะ เราก็จะ ติด ให้มีการยื่นออกมามากกว่าสีเขียวเล็กน้อยนะคะ เพื่อจะได้ลดหลั่นเห็นชั้นความแตกต่างของสีมากขึ้นค่ะ ตอนนี้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพัน ก้านนะคะ ปิดรายละเอียดให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็จะตกแต่งด้วยโบให้สวยงาม แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้แชร์ต่อได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมกด Subscribe ติดตาม แล้วเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ